สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนามีแม็กค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภานี สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอารยา สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเอดา สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนาฏแปลน้อยค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโครงงานของเรานะคะ เราทำเกี่ยวกับน้ำยากำจัดฝุ่นจากพืชสวนครัวค่ะ
ปัญหานะคะ ปัญหาฝุ่นในบ้านมักเกิดได้จากหลากหลายปัจจัย เช่น การเปิดประตูไว้หรือหน้าต่างเพื่อให้อากาศถ่ายเท หรือแม้กระทั่งการเปิดพัดลมทิ้งไว้ค่ะ ก็จะเกิดฝุ่นได้ ก็สามารถสร้างฝุ่นในบ้านได้ หากใครที่เป็นสายรักความสะอาด การมีฝุ่นในบ้านเพียงเล็กน้อยก็สามารถเป็นปัญหาที่สร้างความระคายเคือง ให้กับผิวหนังและระบบทางเดินหายใจค่ะ ความสำคัญ ความสำคัญนะคะ น้ำยากำจัดฝุ่นจากพืชสวนครัว คือผลิตภัณฑ์น้ำยาทำความสะอาดประเภทหนึ่ง โดยสามารถทำความสะอาดขจัดฝุ่นละอองและคราบสกปรกได้อย่าง สะอาดซึ่งเป็น วัตถุประสงค์นะคะ จุดประสงค์เพื่อลดการเกิดมลพิษ การเกิดมลพิษฝุ่น
ก็ไม่จำเป็นว่า
PM 2.5
ไม่จำเป็นว่าหนึ่งใบ
มีในพื้นที่ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับประโยชน์ของน้ำยากำจัดฝุ่นจากพืชสวนครัว
ไม่จำเป็นว่าต้องหนึ่งใบนะ หมายความว่าหลายๆใบก็ได้ เขียนเขียนเขียนว่าเป็นตัวสิบว่าเป็นตัวลง เราทำอะไรไป
ประโยชน์นะคะ จากสมุนไพร3ชนิดได้แก่ขิงต่างแหก เปลือกมะนาว และตะไคร้หอม มีกลิ่นหอม และมีฤทธิ์กำจัดฝุ่นได้ 100%โดยใช้อนุภาคนาโนมาห่อหุ้มสมุนไพรทำให้ แอลกอฮอล์กระจายตัวในไอน้ำได้ดีค่ะ ระยะเวลาในการออกฤทธิ์นะคะ ยาวนานถึง 7-8 ชั่วโมงเลยค่ะ ไม่ส่งผลอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงและคน
6-7 ลูก
ไม่อยากใส่
วิธีการดำเนินงานนะคะ แบ่งงานกันทำ ทำงานช่วยกันค้นคว้า ข้อมูลศึกษา เพื่อหาวิธีการแก้ไขและประโยชน์ ของน้ำยากำจัดฝุ่น หาวัสดุอุปกรณ์
มันสามารถอ่านจากโน้ตบุ๊กได้ไหมลูก
และสถานที่เริ่มปฏิบัติการค่ะ
มันอ่านจากโน้ตบุ๊กก็ได้นะเพื่อไม่ให้เสียบุคลิกภาพ แต่ว่าเมื่อกี้การเขียนวิธีดำเนินการน่ะอันนั้นเป็นการเขียนแบบไม่เป็นทางการนะเมื่อกี้ ต้องเขียนให้มันเป็นทางการกว่านั้นนะในรูปเล่มอะเนาะ
งบประมาณน้ำส้มสายชู 45 บาท น้ำมันหอมระเหย 100 บาท ขิงตากแห้ง 20 บาท เปลือกมะนาว 20 บาท ตะไคร้ 50 บาท น้ำเปล่า ไม้ถูพื้น 150 บาท ขวดใส่น้ำยา และอื่นๆ 49 บาทค่ะ
และอื่นๆนะ566นะอันนั้นคือรวมถูกไหม
อันนี้คือและอื่นๆที่มีอาจจะเกินมามากกว่านี้ค่ะ
ไม่แล้วรวมทั้งหมดเท่าไหร่ลูก
1,000 บาท
เพราะฉะนั้น ในใบที่เป็นเอกสารนำเสนอโครงงานน่ะก็ต้องตามนี้นะลูกนะ
ได้
บทที่2นะคะ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ การจัดทำโครงงานเรื่องน้ำยากำจัดฝุ่นนะคะ 1. ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะ ความหมาย ฝุ่นคืออนุภาคเล็กหรือละอองเหลวที่แขวนลอยอยู่ในอากาศค่ะ เกิดขึ้นได้จากแหล่งธรรมชาติค่ะ 2. ความสำคัญของโครงงานนะคะ ช่วยกำจัดฝุ่นละอองที่ไม่สามารถจัดการได้หมดจากการกวาดหรือการถูค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาฝุ่นค่ะ บทที่3นะคะ วิธีดำเนินการศึกษาค่ะ การออกแบบและการสร้างโครงงานนะคะ 1. วัสดุมีดังนี้ค่ะ ไม้ถูพื้นขวดใส่น้ำยา
อันนี้เขียนเป็นตัวลูกศรชี้ไปด้วยเลย
ยาหมักค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อกำจัดฝุ่นที่อยู่ในบริเวณที่ฝนตก
ทำให้สวยงาม จะได้รู้ว่าอ๋อนี่ผลงานของปวส
จากประสบการณ์ที่เคยไปฝึกงานมาค่ะ หรือจากบริเวณต่างๆที่เกิดฝุ่น
นี่เป็นผลงานของปวช ทำให้สวยงาม
2. นำพืชสวนครัวที่มีถุงอยู่บริเวณบ้านมาใช้ประโยชน์ค่ะ
แล้วตัวสถิติตัวอะไรที่มันอยู่ในบทที่3ที่เป็นรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มประชากรไปยังลูก ยังไม่มีใช่ไหม ยังไม่มีนะคะโอเค กลุ่มนี้ ถามหน่อยขอคำถามหนึ่งคำถามสิลูก เพื่อนทำน้ำยากำจัดฝุ่นจากพืชสวนครัวขอหนึ่งคำถาม ขอหนึ่งคำถามลูก
ถ้าเก็บไว้ ประสิทธิภาพมันจะลดลงไหมคะมันจะเสียไหม
เอาแค่กลิ่นใช่ไหม
ผู้คนเราภาพในการไหมหรือว่า
น้ำยาของเราอะค่ะอยู่ได้5-6 นาทีค่ะถ้าไม่ได้ใช้ แต่ถ้าใช้อยู่ประมาณ7-8 ชั่วโมงค่ะ
7-8แต่น้ำยาทำความสะอาดพื้นเนี่ย มันก็จะเน้นอยู่2อย่างคือ1กำจัดฝุ่นได้2กลิ่นหอม ถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราไปถามแบบสอบถามอ่ะ เราก็ต้องถามหลักๆอยู่2ตัวนี้ รายละเอียดที่เกี่ยวกับการกำจัดฝุ่น กับรายละเอียดที่เกี่ยวกับ การดมการกลิ่นของมันถูกไหมคะ แล้วก็อาจจะดูสอบถามเกี่ยวกับอื่นๆเช่นบรรจุภัณฑ์ โลโก้ ฉลากการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปถามเพิ่มเพราะฉะนั้นเหมือนกันก็คือว่า พอพิมพ์บทที่1 2 3เสร็จส่งไฟล์ PDF ให้ครูเราอาจจะพิมพ์แยกก็ได้นะบทที่1ไฟล์หนึ่งบทที่2ไฟล์หนึ่งบทที่3ไฟล์หนึ่งแต่หน้าเลขหน้าจะต้องต่อกัน เวลาแก้ไขมันจะได้แก้ทีละไฟล์ทีละไฟล์ได้ ข้อดีของการแยกไฟล์แต่ละบทนะ แต่ถ้าเราพิมพ์อยู่ในไฟล์เดียวกันเลยถ้ามันเสียหายสมมุตินะคะถ้ามันเสียหายมันจะเสียหายทั้งหมดเลย ถูกไหมลูก แล้วเวลาเราแก้ไขหน้าหนึ่งมันอาจจะรวนไปทั้ง หน้าอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราพิมพ์เนี่ยเราต้องรู้ สิ่งที่เราจะต้องส่งให้ครูมีไฟล์อะไรบ้างลูก